ดูแลรีสอร์ทที่เชียงใหม่แบบประสบการณ์เป็นศูนย์ EP ที่ 35 Merry Christmas ค่ะ ลมหนาวมาถูกเวลาเลยจ้า ช่วงนี้อากาศที่ปางไฮคือฟินมากๆเลยนะ ก็มาจัดต้นไม้ต้อนรับเทศกาลกันหน่อยนะคะ วันนี้มีลูกค้าที่ได้ดูคลิปปุ่นนะคะ แล้วก็มีโอกาสได้มาพักที่รีสอร์ทต้องบอกว่าน่ารักมากๆทั้ง 3 คนเลยขอบคุณมากๆเลยนะคะ เช้าของวันที่ 24 ธันวาอุณหภูมิตอนเช้าอยู่ที่ 11 องศานะ เวลา 7 โมงนะทุกคน แต่ตอน 6 โมงเนี่ยก็คือ 10 องศานะ บอกเลยว่าอากาศช่วงนี้ที่ปางไฮเนี่ยหนาวมาก รู้สึกได้เลยนะว่าเวลาพูดออกมานี่มีควันออกมาด้วยนะ มันหนาวจริงๆนะทุกคนหนาวจนมือแบบแข็งไม่อยากจะทำอะไรเลยตอนเช้าๆช่วงนี้นะคะ อากาศมันเย็นมากนะ ต้องบังคับให้สีทองใส่เสื้อนะเพราะปกติสีทองจะไม่ยอมใส่เสื้อนะคะ ถ้าใส่เสื้อก็จะเป็นสภาพเนี้ยทุกคน <laughs> เดินเหมือนมีอะไรติดตูดอยู่อะ <laughs> คือเป๋ไปไม่เป็นเลยนะสีทองไม่เป็นตัวเองเลยเวลาใส่เสื้อทุกทีนะคะ สงสารก็สงสารนะแต่ก็ต้องบังคับให้ใส่นะคะ เพราะว่าอากาศมันเย็นมากจริง ๆ สงสารสีทองนะคะ แม่ลูกเขารักกันนะคะ โอ้ยหวานหวานเนาะ <laughs> หลังจากลูกค้าเช็คเอาท์นะคะ ก็เตรียมเก็บห้องนะ รอต้อนรับลูกค้ากรุ๊ปใหม่เข้ามานะคะ วันนี้ก็ช่วยหมวยกะล่าเก็บห้องเหมือนเดิมนะ และก็ได้เวลาพัสดุมาส่งที่รอคอยนะคะ นั่นก็คือต้นคริสต์มาสจ้า เป็นเซตต้นคริสต์มาสที่สั่งมาจากในตอตอนนี่แหละค่ะ คุ้มมากเซตละ300กว่าบาทเท่านั้นเองอ่ะ ก็เป็นกิจกรรมที่ชอบมากๆเลยนะคะ การแต่งต้นไม้แบบนี้เนี่ย <laughs> วันนี้ล่าก็จะคึกมือพิเศษนะคะ ก็โดนหมวยด่าไปหนึ่งดอกนะ <laughs> ตลกดีนะคะ <laughs> จะบอกว่านี่เป็นการจัดต้นคริสต์มาสครั้งแรกในชีวิตของปุ่นเลยนะ ปุ่นไม่เคยทำมาก่อนนะคะแล้วก็ค้นพบว่ามันเป็นกิจกรรมที่ทำร่วมกันแล้วก็สนุกดีนะ แอบใช้เวลาอยู่สักพักหนึ่งนะคะ แต่ก็เป็นอะไรที่ทำแล้วเพลินๆดีนะทุกคน ยิ่งการเอาอะไรมาห้อยตรงต้นไม้เนี่ยแบบสนุกดีอ่ะ เหมือนเราได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ไอเดียอะไรแบบนี้นะคะ ประดับตกแต่งอะไรอย่างนี้เนาะ ตอนแรกก็คิดอยู่นานเลยนะคะ ว่าจะเอาต้นคริสต์มาสไปวางตรงไหนดี แล้วก็กว่าจะประดับของเสร็จเนี่ยก็ล่อเข้าไปเกือบลูกค้าจะเช็คอินเข้ามาพักแล้วนะ ก็ต้องเร่งมือกันหน่อยนะคะ <laughs> ดูล่าเนี่ยพันไม่เป็นนะคะ ตลกมากเลยอ่ะก็เลยต้องมาช่วยล่าพันตัวผ้านะคะ ให้มันแบบสวยงามยิ่งขึ้นนะ นี่ก็จะได้รูปร่างออกมาเป็นแบบนี้นะคะเป็นต้นคริสต์มาสที่ราคาไม่แพงเลยทุกคน ถ้าเกิดว่าใครชอบนะคะ ถ้ายังซื้อทันตามเทศกาลนะ เดี๋ยวปุ่นจะแปะพิกัดไว้ให้แล้วกันนะ เสร็จแล้วจ้าได้ Merry Christmas นะคะทุกคน ขอให้เป็นปีที่ดีมากๆเลยนะ ทั้งในปีหน้าแล้วก็ปีนี้ที่จะหมดปีนี้นะคะ ก็มีแต่ความสุขทุกๆ คนเลยนะ มื้อเที่ยงหมวยน่ารักมากทำกะเพรามาให้กินนะคะ เผ็ดถึงใจเลยเผ็ดแบบแสบซวงเลยแต่อร่อยมากๆเลยนะ หลังลูกค้าเช็คอินนะคะ หมวยกาล่าก็เตรียมอาหารที่ลูกค้าสั่งนะ แล้วหลังจากนั้นก็มาเตรียมตั้งโต๊ะนะคะ วันนี้มีลูกค้ากรุ๊ปนะคะ ที่เขาอยากจะนั่งอยู่ตรงริมสนามหญ้าแบบนี้นะ ก็เลยมาจัดโต๊ะให้ลูกค้ากันค่ะ แล้วก็ไปแปลงร่างต้นคริสต์มาสนะคะ วางใหม่นะ ดูดีกว่าเดิมเยอะเลยมือล่านะคะ ก็ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่าจะเป็นต้นคริสต์มาสในราคาแค่ 300 กว่าบาทเท่านั้นนะ ออกมาหน้าตาดูดีมาก แต่ก็มีแต่ง prop เพิ่มเข้าไปจาก prop ที่มีเหลืออยู่แล้วนะคะ มันก็เลยออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้เนาะ วันนี้ก็มีลูกค้า 3 ท่านที่น่ารักมากๆนะคะ ขอบคุณน้องจุ๋มมากๆนะคะ ที่แวะมาเยี่ยมกันนะ น้องจุ๋มบอกว่าเห็นปุ่นจากในคลิปนะคะ แล้วก็มีโอกาสอยากแวะมาพักผ่อนก็ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่แวะมาพักที่ Chertarn Homestay ขอบคุณมากๆเลยนะ มีความสุขมากๆเลยค่ะวันนี้ น้องๆก็น่ารักกันมากเลยนะคะ อยากบอกว่ายอมใจเลยนะ อากาศเย็นแบบนี้แต่ว่าลงไปนั่งเล่นน้ำกันได้นะคะ <laughs> พอตกเย็นนะคะ ก็มากางตัวโปรเจคเตอร์ให้ลูกค้ากรุ๊ปที่นั่งสังสรรค์กันนะ แต่ความแบบว่าแป๊กคืออะไรรู้ป่ะทุกคน รีโมทพังจ้า ก็เลยต้องไปซื้อรีโมทมาใหม่นะทุกคน ก็วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่มีความสุขสนุกดีนะคะ ตอนหน้าจะเป็นยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะ